สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราจะอยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่สอง เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เสื้อผ้านะคะเป็นสิ่งที่เราสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกายของเราช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นแล้วก็ทนต่อสภาพของอากาศได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรืออากาศหนาวนั่นเองค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะก็เป็นสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อความสวยงาม แล้วก็มีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นกิ๊บติดผมนะคะ เราทำเพื่อเราใส่เพื่ออะไรคะ ก็คือเพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะหมวกก็คือเพื่อป้องกันแสงแดด ส่วนนาฬิกานะคะ เราก็สวมใส่เพื่อเอาไว้ดูเวลาค่ะ ในอดีตนะคะ มนุษย์เรายังไม่รู้จักการทอผ้าแล้วก็ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ จึงนำวัสดุต่างๆที่สามารถหาได้เองตามธรรมชาติ อย่างเช่น ใบไม้หนังสัตว์นะคะ มาปกปิดร่างกาย แล้วก็นำไม้กระดูกสัตว์ หรือว่าหินนะคะ มาใช้ในการตกแต่งร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็เริ่มมีการรู้จักที่จะทอผ้าตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็ประดิษฐ์เป็นเครื่องแต่งกายมาใช้สวมใส่เหมือนกับในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่เรียบร้อยนะคะ อย่างเช่นเสื้อนะคะก็ต้องเป็นเสื้อที่มีปกคอไม่ลึกจนเกินไปนะคะ เสื้อที่มีแขนหรือว่ากระโปรงที่ยาวคลุมเข่ากางเกงขายาว เสื้อผ้าที่มีขนาดพอดีตัวจนเกินไปนะคะ ไม่ใช่รัดฟิตเปี้ยเลยนะคะ ก็จะเห็นรูปร่างทำให้มองดูไม่สุภาพนะคะ ส่วนราคานั้นก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่มีราคาประหยัดนะคะดูการสวมใส่เสื้อผ้านะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีทั้ง เสื้อกล้ามนะคะ ชุดชั้นใน เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาว แล้วก็ชุดนอนนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ ก็คือชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนหญิงก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ มีเสื้อเป็นกระโปรงนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดนักเรียนชายนะคะ ผู้หญิงจะต้องใส่กระโปรงที่เป็นกระโปรงยาวนะคะ คลุมเข่าก็จะดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ เวลาเราไปสนามกีฬาเราก็ต้องใส่ชุดกีฬานะคะ ใช้ในการออกกำลังกาย ส่วนชุดว่ายน้ำเราก็ควรที่จะใส่ที่สระว่ายน้ำนะคะ มาใส่เดินตามท้องถนนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ถูกต้องตามกาลเทศะนะคะ กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว แล้วก็เป็นกระโปรงสั้นนะคะ อันนี้ก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ที่ดูสุภาพเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องแต่งกายนะคะ ก็จะมีรองเท้าผ้าใบ เข็มขัด ถุงเท้า รองเท้าแตะ หมวก ถุงมือ แล้วก็รองเท้าหนังนะคะ มาดูเครื่องแต่งกายเพิ่มนะคะ เพิ่มเติม ส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นของผู้หญิงเนาะ กิ๊บ โบ แว่นตา นาฬิกา กำไล เข็มกลัด แล้วก็สร้อยคอนะคะ จัดจัดเป็นเครื่องแต่งกายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอ่ะหนึ่งก็คือช่วยปกปิดร่างกายของเรานะคะสองก็คือทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนะคะสามทำให้ผู้สวมใส่น่ะรู้สึกมั่นใจแล้วก็ดูดีสี่นะคะ ตกแต่งร่างกายแล้วก็เสื้อผ้าของเราให้สวยงามนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้านะคะ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก็คือเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็นนะคะ เมื่อเราแต่งกายได้เหมาะสมนะคะ ตามกาลเทศะนะคะ ก็คือตามฤดูกาล ตามโอกาส แล้วก็ตามสถานที่นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการแต่งกายด้วยตนเองกันดีกว่านะคะสำหรับนักเรียนป .หนึ่ง สามารถแต่งกายได้ตนเองได้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งกายนะคะ เราจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งเลย ต้องแปรงฟัน ล้างหน้า อาบน้ำ แล้วก็เช็ดตัวให้แห้งก่อน ใช่ไหมคะ เช็ดตัวเช็ดผมให้แห้งก่อนนะคะ การแต่งกายนะคะเป็นงานอย่างหนึ่งที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความอับชื้นซึ่งจะทำให้มีกลิ่นตัวแล้วก็ป้องกันการคันนะคะ จากผดผื่นหรือว่าโรคผิวหนังนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งตัวนะคะ เราก็ต้องแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อนนะคะ หลังจากแปรงฟันเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาอาบน้ำใช่ไหมคะ พออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ผ้าเช็ดตัวนะคะ หรือผ้าเช็ดผมให้แห้งนะคะ หลังอาบน้ำทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปมาสู่ขั้นตอนวิธีการแต่งตัวด้วยตนเองกันดีกว่านะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หลังจากเช็ดตัวให้แห้งแล้ว ให้นักเรียนสวมชุดชั้นในให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับผู้ชายก็จะมีกางเกงในนะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะมีเสื้อทับในและมีกางเกงในนั่นเองค่ะ อันดับต่อไปนะคะ สวมชุดชั้นในเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนสวมเสื้อนะคะ โดยไม่ดึงเสื้อแรงๆ ถ้าเป็นเสื้อที่มีกระดุมก็ติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะ นี่เป็นวิธีการสวมใส่นะคะ สามนะคะ สวมกางเกงหรือกระโปรงนะคะ โดยรูปซิปอย่างเบามือนะคะ ติดกระดุมให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องสำรวจดูความเรียบร้อยของตนเองนะคะ ถ้าต้องออกไปข้างนอกเราก็ควรสวมใส่รองเท้าก่อนทุกครั้ง วันนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าและก็เครื่องแต่งกาย แล้วก็วิธีการแต่งกายด้วยตัวเองแบบง่ายๆกันไปแล้วนะคะ คุณครูมีงานให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนบอกประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ เขียนเป็นข้อๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ